ลุยไป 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 ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ
ใจเราพากายนำทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า
ประสบการณ์แต่งแรงมุ่งไป ไป
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
ลุยไม่รู้โรย ลุยไม่รู้โรย
สูงวัยไอดอลวันนี้พบกับคู่รักสองตายายที่ยังยึดอาชีพการทำปลาย่างเตาดิน หรือเรียกง่ายๆว่ายังคงการถนอมปลาแบบโบราณเอาไว้ กลายเป็นรายได้หลักมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดนะครับ สำหรับตำรับยายวันนี้จะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปกินของอร่อยๆที่จังหวัดชลบุรี นั่นก็คือขนมก้นถั่ว สูตรอำเภอพนัสนิคม สุดยอดของความนิ่ม หอมกะทิ ผสมผสานกับถั่วอย่างลงตัว บอกเลยนะครับว่ามีแค่จังหวัดชลบุรีเท่านั้น ถ้าอยากรู้ขั้นตอนการทำในวันนี้ห้ามพลาดนะครับ ลุยไม่รู้โรยวันนี้ก้าวพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ มาที่นี่เพื่อมาตามหาสองคู่รักตายาย ที่เขายังคงสืบทอดและก็อนุรักษ์ วิธีการถนอมปลาแบบโบราณเอาไว้ ที่เขาเรียกกันว่าปลาย่างเตาดิน
ความพิเศษต้องใช้ปลาสดๆลูกถ้าปลานุ่มเนื้ออย่ามาย่างไม่ได้เลย มันหอมอร่อยลูกแล้วก็โรยด้วยมะพร้าว
ซึ่งคู่รักนักย่างปลาเตาดินคู่นี้ก็คือคุณตาเหนาะในวัย เจ็ดสิบห้า ปี และคุณยายแป้นในวัย เจ็ดสิบสาม ปีครับ ทั้งสองคนช่วยกันทำช่วยกันขายแบบนี้มานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วล่ะครับ โดยเขาแบ่งหน้าที่กันนะครับ คุณตาเหนาะจะต้องออกไปหาปลาในช่วงเช้าและก็ช่วงเย็น ส่วนคุณยายแป้นก็จะมีหน้าที่ในการทำปลาแล้วก็ย่างปลาครับ ถือเป็นคู่รักที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยกันทำมาหากินไม่อย่างยาวนานเลยล่ะครับ ตาจ๋ายายจ๋าสวัสดีจ้า
อ่า
สวัสดีจ้า
จ้าจ้า
อ่า
แม่ตากปลาอยู่เหรอจ๊ะ
ครับ ครับ
จ้าจะเก็บแล้วเนี่ย
จะเก็บแล้ว
จ้าเย็นแล้ว
นี่เขาบอกมาชัยนาทเดี๋ยวเขาจะมีสำเนียงชัยนาทด้วยใช่ไหมยาย
ใช่
ใช่
เขาพูดยังไงเขาพูดยังไง
ก็เนี่ย
ไปไหน
ไปไหน มาหาตากับยาย มาหาตากับยายไงจ๊ะ
แหมยายแป้นแค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วนะครับเนี่ย
ผมมาที่เนี่ยเพราะเขาบอกว่ามีวิธีการย่างปลาแบบเตาดินแบบโบราณเลยนะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่คือย่างแบบโบราณเลยเหรอครับ
ใช่ลูก
โบราณ
นี่ต้องเอามาตากแดดด้วยเหรอ
ตากสิลูก
ต้อง
อ๋อคุณ
จะ ถ้าตากแล้วมันจะเก็บไว้ได้นาน
ครับ ปลาของตาเนี่ยมันอร่อยยังไงอะครับ
มันก็อร่อยธรรมชาติ
อร่อยมากๆ
อร่อยธรรมชาติ
อร่อยธรรมชาติอร่อยยังไงอะตา
อร่อยเรียกว่ากินได้ดีเนี่ยกินแล้วอร่อยมาก
กินอร่อยมากกินได้ดีไม่เบื่อใช่ไหม
ไม่ ไม่เบื่อ
วันนี้เดี๋ยวผมขอดูวิธีการทำแบบโบราณหน่อยได้ไหมครับตากับยาย
ได้ได้ลูกได้
ห้าสิบกว่าปีมาเขาบอกว่าไม่เคยเปลี่ยนแปลงวิธีการทำหรือขั้นตอนเลย
ในแต่ละวันตาหนอกับยายแป้นก็จะช่วยกันทำงานแบบนี้นะครับแทบไม่มีวันหยุดเลยตาหนอจะรับหน้าที่ไปหาปลาเพื่อเอามาทำเป็นปลาย่างครับ
ลุงว่าทำไมเรามาเช้าขนาดนี้อ่ะ
มาสายกลัวลมแรงนะ กลัวลมมันพัดแรง
ลมพัดแรงแล้วเป็นยังไงบ้าง
เก็บยากเก็บไข่ยาก
ทำไมเรียกว่าเก็บไข่อะ
เก็บกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็เรียกว่าเก็บไข่ เก็บแล้วก็ลงลงแล้วก็เก็บ
แล้วเราไปตรงไหนเราถึงจะรู้ว่ามีปลา
ก็ดูมันบางทีก็ดูมันขึ้นว่ามันจะมีปลาผุดเยอะไหม ถ้ามีผุดจะเยอะมันก็เนี่ยมันก็ติด
แล้วปลาที่ลุงได้ทุกวันนี้มีปลาอะไรบ้าง
ไอ้ปลาตะเพียนปลากระมังถ้าย่างขายก็เนี่ยเนี่ยปลาสร้อยลื่นปลาสร้อยนกเขาปลาสร้อยหัวกวด
หาปลาไปให้ใครคะ
เนี่ย หาปลาไปให้ปลาแป้นย่าง
เอาเป็นคอยอยู่เหรอ
คอยอยู่
ในขณะที่ตาหนอออกไปหาปลาฝั่งยายแป้นภรรยาคนดีของคุณตาก็ทำหน้าที่เตรียมสำรับอาหารรอตาหนอกลับมาจากหาปลาเหนื่อยๆจะได้กินข้าวพร้อมกันเลยครับ ซึ่งวันนี้ก็จะทำเมนูปลาทอดและก็มีน้ำพริกด้วยล่ะครับ
แล้ววันนี้ทำไมทำทอดปลาให้แกกินอ่ะ
ก็แกจะกินปลาทอดถามว่าพ่อทอดแล้วผัดเผ็ดไหมเขาบอกไม่เอา เขาจะเอาจิ้ม น้ำพริกใส่น้ำปลาอย่างเงี้ยน้ำพริกเผาอะ
ปกติทำกับข้าวให้เขากินทุกวันเลยไหม
ก็ทุกวันเนี่ยเขาแทบไม่อะไรไม่เป็นแล้วลูก ต้นทอดไข่ยังไม่สุกเลย พ่อจ๋ากินข้าวเช้าจ้ะ
ตารู้สึกยังไงที่แบบมีคู่ชีวิตคอยช่วยเหลือกัน
ก็สบายใจ สบายใจมากช่วยได้หลายอย่าง ช่วยหุงข้าวให้กินทำกับข้าวให้กินเพราะว่าทำไม่เป็น รับคงๆเลยว่าทำไม่เป็น
เมื่อตาเหนาะหาปลากลับมาแล้วต่อไปก็ถือเป็นหน้าที่ของยายแป้นครับ ที่จะต้องเป็นคนมาคัดเลือกปลาเพราะว่าปลาที่ใช้ในการย่างต้องเป็นปลาสร้อยและก็มีขนาดเท่าๆกันครับ จากนั้นก็เอาปลาไปทำความสะอาดแล้วก็จับเสียบไม้ครับ เพื่อที่จะเตรียมนำไปย่างต่อครับ
แม่ครับแล้วนี่แม่ทำแบบเนี้ยห้าสิบกว่าปีมาแล้วเหรอ
ห้าสิบห้าสิบสองปีปีนี้
โอ้ห้าสิบสองปี อาชีพเดียวเลยไหมครับ
ก็อาชีพแต่ก่อนทำนาลูกทำนาด้วยตอนนี้มันไงอะ มันเจ๊ง
มันเจ๊ง
อืมทำนา
รายได้มันไม่ดีใช่ไหมแม่ แล้วไอ้วิธีการทำปลาย่างเตาดินแบบนี้เราไปเอามาจากไหนครับ
ก็ดู ดูคนข้างบ้านเขาทำทีแรกน่ะ
ดูคนข้างบ้าน
จ้า
อ่า
เขาทำทีแรก
ครับ
ก็ดูเขาก็เอาไปจำตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนแปลงของเราใหม่ เปลี่ยนแปลงเวลาย่างเราก็ใช้เปลือกมะพร้าวด้วยอ่ามันก็จะหอม
ครับอ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้เปลือกมะพร้าว
เขาไม่ใช้
แล้วเขาใช้เป็นอะไรครับ
เขาใช้ไม้ฟืนไม้ผุเนี่ย
ปกติไม้เหลือๆนี่แหละ
แน่ไม้เหลือๆเนี่ยแล้วก็เขาก็ไปผ่าแท่งเล็กๆก็ยังก็ตางั้น
ครับ นี่ไม่มีใครที่เขามาสอน
ไม่มีใครสอนเลยก็ลองดูว่า อยู่บนเกาะมะพร้าวมันเยอะนะ ก็บอกโอ้เปลือกมะพร้าวมันเสียดายว่ามันทำอะไรได้
แล้วนี้ตั้งแต่เกิดมาเราก็เห็นวิธีการทำแบบนี้มาอยู่แล้วใช่ไหม
แต่เกิดมา ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะเขาไม่เป็นเลยเนี่ย
อ๋อแสดงว่าภูมิปัญญาเรื่องการย่างแบบเตาดินเนี่ยคือมาจากฝั่งคุณตานู่น
คุณตาก็ คุณตาก็ย่างไม่เป็นนั่นน่ะ
อ๋อตาก็ย่างไม่เป็นแสดงว่าสองคนเนี่ยก็มาเรียนรู้กันใหม่เลยใช่ไหมครับ
เรียนรู้ใหม่
เมื่อทำความสะอาดปลาแล้วก็เสียบปลาใส่ไม้จนหมดแล้วยายแป้นก็เริ่มออกคำสั่งบอกให้ตาหนอกก่อไฟทันทีเลยครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับต้องใส่ใจแบบสุดๆไปเลย
และก็การวางฟืนไม่ใช่แค่วางวางไปนะครับตาเหนาะจะต้องวางฟืนให้ตั้งแบบนี้ด้วยนั่นก็เพราะว่าจะทำให้ไฟแรงเสมอกันทั่วทั้งเตาครับ กว่าไฟจะลุกแรงได้ที่คนในบ้านก็อยู่กันไม่ได้เลยนะครับควันเต็มบ้านเลยเนี่ย
เมื่อไฟลุกพร้อมแล้วยายแป้นและก็ตาหนอก็จะช่วยกันยกปลาที่เสียบไม้มาไว้บนเตาดินครับจากนั้นก็ปิดด้วยสังกะสีแล้วก็ถุงกระสอบปิดทับอีกรอบครับ
<coughs> โอ้ยคุณยาย เพลิงสงบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วลูกสบายแล้ว
ตอนแรกอะผมจะเดินเข้ามาแล้วแต่ควันมันเต็มไปหมดเลยเข้ามาไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอกคนไม่เคยนะไม่ได้เลย
นี่ยายทนไหวได้ไงครับเนี่ย
ไหว
เพราะว่าเคย
เพราะว่าเคยแล้วอะ
โอ้ ทำมาอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดเลยดันนี้ยังดีนะลูกไฟยังน้อยนะ
ครับ อ๋อนี่คือไฟน้อยแล้วเหรอ
ไฟน้อยเพราะว่าปลาเราไม่เต็มไอ้นี้ถ้าเต็มนี่นะไฟมันจะเต็มเลยมันจะร้อนยิ่งกว่านี้
อ๋อ คุณยายครับไอ้วิธีการที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้านะตอนนี้มันเป็นการย่างแบบเตาดินแบบโบราณดั้งเดิมเลยใช่ไหม
จ๋า โบราณเลยเนี่ยลูก
เราต้องขุดดินลงไปเหรอครับ
ขุดสิขุด
ต้องลึกขนาดไหนอะ
ประมาณห้าสิบศอกเนี่ยฮะอ่า
ศอกหนึ่ง เออใช้ศอกตาหรือศอกยายวะ ศอกตานะ
เออแต่ถ้าถ้าขุดบนย่างบนเกาะยายขุดเอง
<laughs> อ๋อ
ตาเขาบอกไม่เอาไม่ย่าง
อ๋อทำไมอ่ะ
เขาขี้เกียจเขา บอกอ้าวเดี๋ยว ข้าจัดการเอง
เออ อย่างหลุมนี้นี่เตานี้เนี่ยกี่ปีแล้วครับ
เตานี้มามาอยู่นี่ห้าปีหกปีแค่นี้แหละลูก
อ๋ออันนี้ห้าหกปีแล้วแสดงก่อนหน้านี้ห้าสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่รู้กี่เตาขุดกันไม่รู้กี่รอบแล้วใช่ไหม
เออ ก็อยู่บนเกาะนั่นแหละเตาเตียวเนี่ย
พอได้กลิ่นหอมของปลาขึ้นมาแล้วก็แง้มสังกะสีแล้วก็ใส่เปลือกมะพร้าวเข้าไปครับ
โยนให้ทั่วเตาเลยนะครับ พอโยนทั่วแล้วก็ปิดสังกะสีครับจะได้เอาควันของมะพร้าวอบปลา แต่อย่าปล่อยให้ปลาแห้งไปนะครับไม่งั้นจะไม่ได้กลิ่นหอมจากเปลือกมะพร้าวเลยครับ ทั้งยายแป้นและก็ตาหน่อเขาใส่ใจกันทุกขั้นตอนจริงๆนะครับทั้งปลาทั้งเตาไปจนกระทั่งไม้ฟืนครับทุกอย่างถูกคิดและก็ทดลองมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะครับ
ตลอดการย่างปลาในเวลา สอง ชั่วโมงกว่า ยายแป้นกับตาเหนาะก็คอยนั่งเฝ้าแล้วก็ดูปลาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้เวลาในการย่างนานแค่ไหน ยายแป้นกับตาเหนาะก็จะคอยเฝ้าดูไม่ให้คลาดสายตาเลยล่ะครับ
แล้วทำไมต้องมานั่งเฝ้าแบบนี้
ก็ ดูไฟ ว่ามันจะ แรงหรือจะอ่อน ต้องดูเดินไฟลูก
ต้องดูเรื่อยๆเหรอ
ก็ ไม่เรื่อยเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้มันยังปลามันจะสุกไม่สุกเนี้ย เราต้องคอยดู
เห็นตาหน่อกับยายแป้นทำปลาย่างกันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ
อาชีพเราก็ต้องทนลูกร้อนก็ต้องทนเออสบายใจ เพราะความสบายใจไม่อดไม่อยากไม่อยากไม่จน เออหากินก็ไป เออเนี่ย
การทำปลาย่างของยายแป้นนอกจากจะเป็นอาชีพไว้สร้างรายได้ในครอบครัวแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับยายแป้นด้วยนะครับ เพราะว่ายายแป้นเองก็ยังคงวิธีการทำทุกขั้นตอนแบบโบราณเอาไว้เหมือนเดิมเลยครับ
แม่คิดว่าสิ่งที่เราทำมาทุกวันเนี้ยมันเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาต่างๆของคนรุ่นเก่าไหมครับ
จ๋า ใช่ลูกใช่เลยเนี่ย
อืม
เด็กสมัยเนี้ยเขาไม่มาสนอย่างนี้หรอกลูก
อืม
เขาบอกเปื้อนมือมั่งอะไรมั่งเหม็นคาวเขาบอก
อ่า
บอกไม่เหม็นก็ไม่ทนเหม็นก็อดเอาสิ
อื
บอกอืมก็ไม่ได้ตังค์อยู่เฉยๆตังค์จะมาหาแล้วได้ยังไงลูก
ม ครับ เออ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ใจจากโจรไม่อดด้วยไม่เป็นหนี้ใครด้วยเนี่ยลูก
ใช่ไหมแม่
พอปลามีกลิ่นหอมฟุ้งทั่วบ้าน ซึ่งก็ใช้เวลาย่างไปถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เวลายกปลาออกมา แล้วก็นำไปตากแดดอีก สาม ชั่วโมง เพื่อให้เนื้อปลามีความกรอบแห้ง ป่นแล้วก็ฟู ก้างนิ่มด้วยนะครับ
มาเลยพอรูปหล่อมา
เฮ้ยเรียกผมเหรอนี่เรียกพ่อรูปหล่อใช่ไหม
จ้าเรียก จ้ารูปหล่อ
ว่าไงจ๊ะคนสวย
<laughs>
ไม่หึงนะไม่หึงนะ
ไม่
นี่คือ
ไม่ ไม่เคยหึงเลย
ไม่เคยหึงเลยเหรอ
ไม่เคยเลย
อันนี้ย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อันนี้แห้งดีหรือยังครับเนี่ย
ยังต้องเอาไปตากแดดก่อน
ยัง
นี่นี่แค่ครึ่งทางเท่านั้นนะครับทุกคน
นะ
ครึ่งทาง
ครึ่งทาง
ยังเหลืออีกครึ่งทาง
ครึ่งครึ่งทาง
ทำกันมาตั้งแต่เช้าทั้งวันเลย
นั่นแหละ
เออเนี่ย
จนตอนนี้ก็บ่ายจะเย็นละ
อ่า
ใช่
เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
ไม่เหนื่อยแล้วแบบมันเคยชิน
เคยชินแล้วเหรอครับ
อ่าเคยชิน
อ๋อ
เมื่อตากปลาเสร็จก็จะมีปลาที่แห้งจากเมื่อวานครับ ตายายก็มานั่งช่วยกันแพ็คเป็นห่อเพื่อนำไปขาย
ถามว่าแม่ทำไรกันย่างปลา โอ้ยตัวนี้ใหญ่เด็ดเลยใส่พริกเผาอร่อยลูกปลาย่าง ปลาป่นทำเป็น
นี่เราต้องห่อแล้วเดี๋ยวก็เตรียมไปขายแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
ปกติปกติแล้วขายยังไงอะคุณตา
เจีย แปะแปะเนี่ยไม้เนี่ยสามสิบ
นี่สามสิบบาทเหรอ
อ่าสาม
จ้า
ทำมาทั้งวันกว่าจะไปหาปลามาได้กว่าจะก่อฟืนก่อไฟย่างเนี่ยนี่สามสิบบาท
เนี่ย เนี่ย สามสิบบาท
โอ้แล้วมันได้กำไรบ้างไหมครับเนี่ย
ก็ได้ ได้
แล้วอย่างวันวันหนึ่งเนี่ยเราหาปลามาได้เรามาย่างเสร็จขายได้โดยเฉลี่ยวันวันหนึ่งได้สักกี่บาท
มันไม่แน่ของในน้ำบางทีก็ได้เยอะบางทีได้เป็นพัน
มัน บางทีได้เป็นพันนะ
อืม
เนี่ย
เต็มนั่นนะได้เก้าร้อย
แต่ละ
เก้าร้อยถ้าเกิดเต็มตะแกรงที่เราย่างอะนะ
อ่านั่นนั่น
พันหนึ่งพ่อ
พันหนึ่งอ่า
ตัวใหญ่ๆ
เท่าไหร่กันแน่เท่าไหร่กันแน่เก้าร้อยหรือพันหนึ่งเท่าไหร่
ถ้าตัว ถ้าตัวตัวใหญ่
ถ้าเต็มขาเลยนะพันหนึ่ง
อืม
พัน
โอ้พันหนึ่งนะ
พันหนึ่ง
อ่า <laughs> ลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นใครครับ
ก็
ส่วนมากจะเป็น
ทั่ว
คนต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ที่เขาซื้อเยอะๆนะเนาะ ซื้อเป็นพัน
อืม
กรุงเทพมาเยอะ
กรุงเทพก็เยอะเหรอครับ
กรุงเทพมาเยอะ
แล้วพ่อไปส่งเขาขายที่ไหนอะ
เออก็ขายที่บ้านเนี่ย
เขามาเอาเขามา
มารับถึงที่
อ่า
นี่เองลูก
โอ้ แล้วเขารู้จักเราได้ยังไงอะครับ
เขาก็ดูในเขาก็ถามมาบางทีเขาก็
เขาเจ้าถามอะ บางคนลงไปถึงบ้านเชียนนู่นแล้วก็ไปถามแม่ค้าขาย
อ่า
ขายปลาเกลือ
ครับ
ถามว่าคนย่างปลาอยู่ที่ไหนเขาก็บอกให้มาลงตรง
เออ
ถังเนี่ย ถังประปาเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ลงมากงไว้ดีถึงบ้านเลย
ทุกคนแถวนี้เขาก็รู้หมดว่าเราสองคนย่างปลาขาย
อ่า
จากที่เห็นการทำงานของตาหน่อกับยายแป้นทำงานร่วมกันมาตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตื่นไปหาปลา เอาปลามาทำความสะอาด เรื่อยมาจนถึงการย่างปลา บอกเลยนะครับว่าเป็นงานหนักไม่น้อยเลยครับ แต่ทั้งยายแป้นกับตาหน่อก็ช่วยกันทำงานแบบไม่ทิ้งกันเลยนะครับ ต่างคนต่างก็ช่วยกันทำงานเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของอีกฝ่ายครับ
เวลาที่ตาตอนเช้าตอนเย็นเขาต้องออกเรือไปเนี่ยยายเป็นห่วงไหม
ห่วงที่จะไปด้วยเขาบอกจะไปไหมเกะกะเรือเขาบอกงี้
อ๋อ ครับ
หนักเขาบอก ห่วงตอนนี้ห่วงแต่ก่อนไม่ห่วงนะเพราะว่าเขาไม่เคยเป็นอะไรพอเขาเป็นอะไรมานี่เป็นห่วงเลยลูก
อืม ครับ
ไปไหนก็ห่วง
อ่า
กดเลิกตะเงอกระทั่งพ่อไปลงไหนมากลัวเขาจะไปลงในบึงใช่ไหม
อืม ครับ
ลงตรงนี้แม่บอกลงตรงนี้ไม่ต้องห่วง
แล้วเคยห้ามไหมไม่ต้องออกแล้ว
ห้าม
แล้วปล่อยยายเขาอยู่บ้านคนเดียวเป็นห่วงไหม
ก็เป็นห่วง
ห่วงเขาในเรื่องอะไรบ้างอะ
กลัวเขาจะเที่ยวเดินไปไหนต่อไหน ลงมาขาไม่ดีด้วย เวลาเขาปวดมากๆก็นวดให้เขา
นวดให้ด้วยเหรอ
นวด
นวดตรงไหนบ้าง
นวดขาเนี่ย บีบขา
ครับแล้วตัวตาไม่เมื่อยเหรอครับ
ไม่เมื่อย
อ๋อ
ก็เป็นห่วงอย่างเดียว
ห่วงเรื่องอะไรบ้างอะ
เรื่องกลัวเขาจะไม่สบาย รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลย อยู่กันมาจนป่านนี้แล้วก็ต้องว่าโชคดีมากๆเนี่ย
ระหว่างมีเงินกับมีผู้หญิงคนนี้เลือกอะไรดี
เลือกผู้หญิงดีกว่า
อ๋อ
<laughs>
ทำไมไม่เอาเงินน่ะ
เงินหาได้
แล้วผู้หญิงคนเนี้ย
หาไม่ได้
<laughs>
จะไปหาที่ไหนได้แล้วป่านนี้แล้ว
ผมว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าการที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานมันคือกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาเนาะ
ใช่ ก็
เวลาที่เจอเรื่องทุกข์ก็คอยช่วยกันแก้
ใช่
เวลาที่เราเจอเรื่องสุขเราก็พร้อมที่จะสุขไปด้วยกัน
เนี่ย
คิดภาพไม่ออกเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใดขาดใครไปสักคนหนึ่งเราจะอยู่ยังไงเนาะยายเนาะ
นี่ ก็ขอเขา เขาถามว่าขออะไรพ่อขออะไรแม่พ่อขอให้ฉันตายก่อนได้ไหม บอกเขา ไม่ได้ก็บอก ถ้าตาตายก่อนนะยายทำใจไม่ได้หรอกลูกแค่แกไม่สบายนี่โอ้โห ใจจะขาดนะลูก
ครับ คุณยายครับทุกวันนี้ดีใจขนาดไหนที่ยังมีคุณตาอยู่ข้างๆได้ทำงานด้วยกัน
ดีใจมากลูก ได้อะไรก็ไม่อยากไม่เท่ากับให้ตาอยู่ด้วย
เข้าสู่ช่วงสำรับตำรับยายวันนี้จะพาไปตะลุยเมืองชล ค้นหาอาหารถิ่น นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว อาหารก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ หลายๆคนที่ไปเที่ยวเมืองชลก็มักจะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันกลับมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นของกิน แต่รู้ไหมครับว่ายังมีขนมพื้นถิ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก ตามมาดูกันเลยครับว่ามันคืออะไร
วันนี้พี่เจี๊ยบก็จะ มานำเสนอการทำขนมก้นถั่วค่ะ ขนมก้นถั่วเนี่ยเป็นขนมพื้นเมืองของชลบุรี แต่ที่พระนิคมเนี่ยคือคุณแม่ได้ดัดแปลงจากแป้งสดที่เราทำกันมาค่ะ ทุกทีเขาจะใช้แป้งแห้งกัน แต่เราใช้แป้งโม่ หน้าตาของขนมก้นถั่วก็คือมันจะมีพวกกะทิแป้งผสมกัน แล้วก็ข้างล่างมันจะมีถั่ว ถั่วคือถั่วซีกอะค่ะ ที่เราคั่วไว้แล้วอะ
แล้วตัวแป้งแตกต่างกันยังไงครับ
ก็คือแป้งสดที่เราทำน่ะ มันจะนุ่มกินแล้วมันจะละมุนลิ้น แต่ถ้าแป้งแห้งมันจะออกกระด้างนิดนึงอะจ้ะ
ขนมก้นถั่วเรียกชื่อของขนมตามลักษณะของขนมเลยนะครับ เพราะว่ามีถั่วสีทองใส่ไว้ที่ก้นถ้วย ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งของชาวชลบุรี และค่อนข้างหากินยากแล้วนะครับ เพราะว่าขนมขนาดเล็กตอนทำจึงต้องทำเป็นจำนวนมากครับ
ในอำเภอมีขายอยู่สองสามเจ้าค่ะ ของเราคือเจ้าแรก
ต้นตำรับเลย
ต้นตำรับเลย
confirm นะครับว่าวันนี้อร่อย
อร่อยสุดๆค่ะ วัตถุดิบมันก็คือมีส่วนประกอบมีแป้งนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล และที่สำคัญก็คือถั่ว เราต้องคั่วจนหอมเลยค่ะ แล้วก็นำมาต้ม ขั้นตอนการทำคือเรานำแป้งมาผสมกับกะทิ แล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็กรองกะทิขนมที่เราผสมไว้อะต้องกรองกรองเพื่อเอาสิ่งสกปรกเนี่ยกากๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันสะอาด แล้วก็ถึงค่อยนำไปนึ่งอะค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีอะค่ะ ชาติมันก็จะออกหวานๆเค็มๆมันๆ
เหมือนขนมถ้วยไหมครับ
เหมือนขนมถ้วยมันจะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าหวานมันเค็มมันจะอยู่ในตัวเดียวกัน และที่สำคัญคือมันจะหอมหอมถั่วค่ะ ถั่วที่เราคั่ว ที่อื่นมีขายตามชลบุรีอ่ะมันก็จะมีแต่ว่าความอร่อยหรือรสชาติคือที่พนัสนิคมเนี่ยแหละค่ะ
จุดเด่นของขนมก้นถั่วก็คือ มีถั่วเขียวคั่วผ่าซีกใส่อยู่ที่ก้นถ้วยครับทำให้รสชาติเข้มข้น หวานมันและก็กลมกล่อม อยากให้ทุกคนได้รู้จักและก็มีโอกาสลิ้มลองขนมก้นถั่วของดีจังหวัดชลบุรีกันครับ
น่ากินใช่ไหมล่ะครับ ในครั้งหน้าก้าวจะพาทุกคนไปล่องเรือไปตามหาสูงวัยไอดอลคนไหนต้องติดตามนะครับ และถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีเมนูมีสูตรเด็ด หรือว่ามีเรื่องราวของสูงวัยไอดอลเจ๋งๆ ส่งเรื่องราวกันมาได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ลุยไม่รู้โรย และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการกันได้ใหม่ทางไทย พี บี เอส นะครับ วันนี้หมดเวลาของก้าวและทีมงานแล้ว ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปลุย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  ลุยลุย
ลุยไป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 
และคู่รัก
ลุยไปลุยไป
ซึ่งคู่รักนักปิ้งปลา
ลุยไป
โอ้
ลุยไป
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
หากยังไม่หมดไฟ
ใจเราพากายนำทางไป บินไปให้มัน
คุณยายเดิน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 มาอีกแล้วคุณยาย
เดินมาแล้วพูดเลยยาย
คุณยายเดินมาแล้วพูดเลยครับ
ยายแข่งกันมาเร็ว ดึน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 
ลุยไม่รู้โรย
ดึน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 
ลุยไม่รู้โรย